สมศรีหนาวเหรอลูก ทำอะไรอยู่ครับ หนาวเหรอ สมศรีน่ารักก่อน น่ารักน่ารัก สมศรีน่ารัก สมศรีน่ารักก่อนเร็ว สมศรีลูกแม่ สมศรีน่ารัก สมศรีน่ารัก รักแม่ที่สุดเลย สมศรีลูกแม่ สมศรีหนาว ไม่เป็นไร ผิงแฝดทางไฟก็อุ่นแล้ว ดึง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  ดึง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  สมศรีน่ารัก สมศรีเป็นคนน่ารัก สมศรีผิงไฟอุ่นๆ อืม น่ารักจังเลย จังเลย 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 อืม สมศรีไม่ดื้อกับแม่นะคะ อ่า สมศรีรักแม่ที่สุดเลย สมศรีหนาว สมศรีจะห่มผ้า ว้าว หนาวจุงเบย อืม